ซิตี้ซิตี้ไฟท้ายแตกจอดหน่อยจอดหน่อย จอดชิดซ้ายหาที่ว่างชิดซ้าย
เดี๋ยวขออนุญาตนะ ไปเบื้องต้นก็จะแกะดูว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวไปตรงไหนถูกผัดได้ผัดใหญ่
ไม่เปื่อเราครับ
ดูบัตรนักเรียนก็ได้ครับเรื่องที่รับมาจริง
เบื้องต้นนะ จนไม่ต้องยาวก็ได้โอเค
โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอะไรมันนี่
แต่เรารู้จักกันมากันไหม
ไม่รู้จักกันครับแค่รู้จักแค่ว่าเป็นคนรู้จักข้ามพี่เขาดูพี่เขาไม่ใช่ญาติอะไรผมเลยแค่รู้จักกันทีวี
เรามาด้วยกัน
กรุงเทพ ไม่เขารู้จักกันที่กรุงเทพที่หอพักครับ
เดี๋ยวถึง
แล้วเขาบอกผมมันอีกกลับบ้านแล้วเขาก็ชวน
ได้เงิน
ด้วยงานก็มากับเขาก็ได้เดี๋ยวเขาไปส่งฟรีไป
เบื้องต้นนะ ทุกคนนะเป็นยาบ้านะเป็นยาบ้านะ
ให้เอาให้เห็นหน้า
เป็นยาบ้านะน้องโอ๊ต เป็นยาบ้านะ เป็นยาบ้านะ
ลงครับผม แล้วดับเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ครับชูมือขึ้นมา ออกชูมือนอกตัวรถเลยครับผมสองข้างสองข้างครับ
ลงมาหมดเลย
ชูมือครับชูมือไว้
ลงมาลงมาลงจากรถ
ชูมือไว้ชูมือไว้
ลงจากรถลงจากรถ
ชูมือไว้ครับชูมือเลย
ลงจากรถ ลงมาหมดเลย ลงมา มาอยู่ข้างรถมา มาอยู่ข้างหลังรถมา เอาหันหน้าไป
ข้อหานะครับ ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง 1 แอมเฟตามีนวงเล็บยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อการค้า โดยไม่รับอนุญาตในประการที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนะครับ
มีไหมไม่มีไหม
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะได้มอบสำเนาให้หนึ่งฉบับนะ ก็คือในการควบคุมจับตัวครั้งนี้ไม่ได้มีการบันทึกภาพขณะจับกุมตัวและควบคุมตัวผู้ถูกจับไม่ได้กระทำการใดๆเป็นการทรมาน ก็คือตำรวจไม่ได้ทำการทรมานใดๆเนาะ ใช่ไหม ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัว ก็คือแจ้งให้อำเภอและทางอัยการสูงสุดทราบ อันนี้ก็เป็นภาพประกอบการจับกุมเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดนะมีข้อ
รับไหมตกลงรับใช่ไหมรับสารภาพนะพอเราดูจากข้อมูลโทรศัพท์อะไรแล้วก็ที่เราเปิดให้ตำรวจดูนะก็คือเรารู้มาก่อนถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ
เออ
เราไปทำอะไรค่าจ้าง
ในจ่ายเหยียบ
มีจ่ายหนี้เป็นหนี้อะไรอยู่
เหมือนกับ
เป็นหนี้อะไร
นี่ส่วนตัวเนี่ย
ที่ใช้จ่ายส่วนตัว เขาหวังว่าจะเอาเงินค่าจ้างนี้ไปใช้หนี้
ครับ
อายุเท่าไหร่
คือปีนี้20 ปี
เรียนอีกไหม
เรียนกศน
ไม่น่าคิดว่าทำงานพวกนี้เลยนะ ถามว่าตอนแรกที่รับงานมารู้ไหมคิดอยู่ไหมว่าเป็นงานพวกนี้ เอาตรงๆอ่ะ
ตอนแรก คิด
เออ
แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่า แค่ผมไปนั่งรถไม่
อืม
ได้มียาเสพติดหรือมีของอะไรแค่ไม่ได้เสียอะไรแค่ให้ดู GPS ให้นะครับ
อืม
ผมก็เลยไปกับเพื่อนเพื่อนพอมาถึง อยู่ผมโดนโยกมาตอนผมมาทำอันนี้ผมก็
ไม่คือไม่ว่าจะวิ่งไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของกระบวนการอ่ะ มันโทษมันเท่ากันหมด เข้าใจไหมยาเสพติดเนี่ย
ครับ
มันไม่มีหรอกว่ารถนำเบากว่ารถคน